ดีครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่ตังเกียครับ ประเทศโมร็อกโก เรือเข้าพอร์ตตังเกียครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งเอ่อ ทะเล ทะเลตังเกียครับ นี่ครับ ทะเลตังเกียประเทศโมร็อกโกครับ ตอนนี้ เวลา ทุ่มครึ่งครับ ตะเวนหากระตก บรรยากาศก็ ก็ได้เย็นครับพี่น้อง เย็นสบาย นี่ช่องแคบยิบรอลตาร์ครับ ระหว่าง โมร็อกโกกับ สเปนครับภูเขาลางๆครับ ประเทศสเปนใกล้กันครับ เวลาทุ่มครึ่งครับพี่น้อง ถึงฟ้ายังสว่างอยู่เนาะ ตะเวนตกวังนึง เวลาห่างกันกับบ้านเฮาก็ หกชั่วโมงครับ เรือท่าเข้าพอร์ตครับพี่น้อง